หอยทั้งหัวนั่นและขีดทานนะ
ไล่แมงวัน อืม เออ
อยู่ตารางสิไล่ลูกไล่ไล่เอาไล่ไล่
กินโลด อย่าพาถิ่มออกไปนอกเด้อ จักหน่อยไก่มาเด้อ แกะให้น้องนะ มันเป็นโซลงเซ็งเล้งพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยมื้อนี้ จักเป็นแนวใด อ้าว
ไปกินยาที่ช่องมาบอก
เออ กูละเมื่อยนำเดะ สาวเอื้อยกำลังย่างหมูพี่น้องเอ้ย
แต่ยามใดสิได้ สวัสดีนะ จักยามใดจั่งสิได้กินหมู
โอ้ย อย่างน้อยมันก็สุกแล้วเนาะ อันนี้
แกะอันนั้น
อืม แกะให้น้องแหน่
เป็นกัด
หัวมันว่าสิบ่กิน ให้เด้น่ะสองโลน่ะส่ำนี้แหละสองโลน่ะ
ไว้ดีปะลูก
พี้แม่มานั่งพี้มันแดดทางนั้นน่ะ แกะให้เขากิน สองโลได้ส่ำนี้ มันต้องระดับห้าโลพู้นพี่น้องเอ้ย มันจั่งสิอยู่ หมูกูเข้าใจว่าสองโลอยู่เอื้อย แท้แท้สองโลหก อืม สะพอมันจั่งได้หลาย
ปะลุงกินโคกน้ำลานเด้อปะลุงมันนี่กาลุงบอยเพิ่นได้แนวมาเลี้ยงหลานแล้วปะลุงได้แนวกิน
อืม ขอบคุณเจ๊ทางกรุงเทพเด้อ ขอบคุณหลายหลายที่
นี่น้องนะ
เมตตาครอบครัวลูกหก เออ เอาไว้เด้อน้ำจิ้มน่ะ มันบ่เสียง่ายดอก อะ หยับมาใกล้ใกล้แคน น้ำจิ้มน่ะ เออ อืม หัวมันบ่พากันกินเด็กน้อยซุมนี้ โอ๊ย อืม ป๊าด โตแพตตี้คือนั่งงามแท้ลูกหล้า
ยังแต่แม่แต่แม่
อืม บักนั้นไปแล้ว จอมแสบนะ
จ้า
โอ้ไปปัวกันอยู่พู้นอีกแล้วยามกิน
อ๋อ
มีแต่แนวมื้อนี้นะ มันเป็นแนวใดสูหือ บ่
โอ้ไม่ได้นอน
พู้นแซ่บแหล้วเนาะข้าวแคน ไปแล้วแล่นเมืออยู่แต่บ้าน สมน้ำหน้าแต่มื้อนั้นบ่ได้กิน
ออกมา
จิ้มจุ่มเนาะแพตตี้ เราละกินแซ่บเสยเนาะ อื้อ สมน้ำหน้าแน่เนาะ
แล้วเอาปลาขาว
กินกินกิน
เอาบ่ลูก
นานนานทีสามปีมีเทื่อ
จับ
โอ๊ยบ่มีเทื่อแล้วครั้งแรกเดะนี่
แล้วก็กิน
ครั้งแรกของการได้กินกุ้ง ข้าวสิถูกแล้วเด้อ ข้าวงาม
ข้าว
อือ
นะ
นี่น่ะถ้วยนี่เอาไปใส่ กองใส่สาดนะ มันบ่ได้เปื้อนดอก แล้วก็ไปล้างน้ำ สูบน้ำไว้เด้อว่างนะ อย่าพากันเลาะหลาย สูบใส่ถังน่ะไว้
ว่าเต็มทางมาเจ้า ง่วงกับ ชุดใช้กินบ่แซ่บหลายว่าน้ำในหนองพากันบ่กินน้ำมาเลย
อื
อาจารย์นะครับ
ม มันบ่กินหัวมันสิว่าแนวซะ
นี่เขาใส่นี่ กาบมะนาวแค่
กาบมันน่ะ เอาลงใส่สาดให้แล้วหัวมันเอาไว้นี้ หัวมันเอาไว้ใส่ถ้วย มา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 
และให้น้องนะ
มันเฮ็ดอิหยังเกาะ
ไปไปบักพริกแต่มาจุกตา
บักพริกในไส
กูดู
โอ๊ย จักแม่นมันสั่วเดะ มันได้ส้มประกอบ นั่งลงนั่งลง
อันนั่งรถ
ยับ
ยามมาพี้เออแพตตี้เออ โดนัทนะมันบ่เห็นสอบ่ ใหญ่ซื่อซื่อ ใหญ่สอ
ไอ้ที่
โอ้ย
ลุงเบิดสุคนลุงบอยก็ ลุงกินกุ้งน้ำร้านเด้อเบิดสุขุสุคน เอา ลุงบอยก็เป็นสะพานสลา
สิท่ากินปิ้งหมูพู้นแหละหน่อยหนึ่ง
เออก็ ป่าเออ
โหน ปิ้งหมูมึงน่ะ
ไข่ใน
เตาก็เตาดังฟืน รวมทั้งเบิดทั้งสิ้นเงินสองพันบ่พออีเอื้อยออกตื่มอีกห้าหมื่นกีบ เด้ได้แล้ว ย่างหมู โอ้ย ได้กินแล้วมีแรงบ่น่ะบ่ โอ๊ย ได้กินแล้วมีแรง
ลมกำลังดีเลยเจ้าค่ะ
เด้ให้เด็กน้อยกิน
กินกับข้าว
เอาเข้าไปเครื่องกลางนะ
กินข้าวได้ปะลุง ข้าวน้ำร้าน
อ้าแพตตี้จัดหนักเลย ขอบคุณเด้อคุณป้าละแม่ เอาขนบนำละว่า
ป้าก้อนกุ้งนะลูก
กับปลากุ้งก็ขอบคุณดีดี
งาม
ผัดสิลืม
งามลูกหลาน
ลงมาก่อนลง มันปากนะ ป้องเรือป้องหันแล้ว
มาบ่อยเท่าใดก็อาย
เนาะ
แฮ่งก็บ่ได้เรื่อง
สิบ่ได้มาเลยบัด
อืม
สิบ่ได้มา
โตการบักแคน บิดอยู่ เพราะว่ามันเมือบ้านใดมื้อนี้นะ
บ่ได้มาหาเด้
มาแต่แต่ อืมมาแต่แต่
อ่า
มันมาไง
ข้างแต่หนู ปิ้งส่ำนั้นเด้อ เอาไว้ให้เขาตากแห้งซะ มึงปิ้งตัวในถ้วยบ่หรือในไสเดี๋ยวนี้
เอ้าคือต่างเหตุต่างหาก
นี่แม่น
มึงปิ้งตัวในถ้วยนี้
โอ้ลืม
<laughs> เออ
โอ้ก็เอื้อยอันย่างอันนั้นได้มักนะ
เออ
นี่นี่มัน
แซ่บบ่ บ่
แซ่บบ่นั้น
นาน
ปฏิ
นานแซ่บอยู่ เออ คันมันแซ่บแล้วมันตอบโลดอันนี้นะ มันฉะฉานดี
ชอบฉะฉานดีนั่นแหละ
อืม
ถ้าถามแล้วเงียบคือหยังล่ะสิไปมักเนาะ
ไผสิมัก แฮ่งกะลอบแคน บางครั้งบางทีน่ะมันคือมันอาย แต่จริงจริงมันบ่ได้อาย จักมันเป็นแนวใด
ขอให้หนูเว้าบ่ให้กะเทยเว้าบ่
อืม
สันดานค่ะ
<laughs> มันเป็นนำสันดานมันน่ะ
ดู
นั่นแหละค่ะ
นั่งดีดีนั่งดีดีแคนนั่งดีดี
ดีเห็น
งานแกเป็นไง
เออ ไผสินั่งบิดคอแนวนั้น จักหน่อยคอบิดกลับคืนมาบัดนี้เฮ็ดแนวใด
สิว่า โอ้ อยู่บ้านป้าบ่ว่า บ่ บ่จะเบิ่งน้องสาวหนูติ
หือ
ทันมันบ่
อืม มันแฮ่งกะป่าเลิก
น้ำตาเลิกกว่านี้แล้ว
กว่านี้แหล้ว อันนี้เห็นกับลุงอยู่ตลอดแฮ่งกะบิดเข้า กูสิบ่มาใกล้หัวสูต่อไปนี่ อืม
เจ็บปาก เนาะ เรื่องคะแนนส่ง
ยัง
เดี๋ยวหานะ
อ่า ขอบคุณคุณป้าใหม่ แพตตี้ งามงาม
งามลูกหลานางตะบอดตบช้า
ปักนะ
อ่า อ่า
ขอบคุณนะคุณป้าที่ซื้อ กุ้งมาให้ทาน
เออ
หมู
อืม กินกิน
นั่นแหละ
แคนผัดสิเซยติ
ขอบคุณทะแหมหลา
แคน
ขอบคุณด้วยคุณป้าที่ซื้อกุ้งกับ
คำแพง
สิ้นหมูมาให้ร้านให้ขอบคุณขอบคุณก็ร่ำรวยกว่าเก่าเด้อป้าลุง
เว้าเป็นอยู่หั้นบ่อยากเว้า จักอิหยัง บิดเบือนบิดเบือนอยู่
ขอบคุณขอบคุณเด้อป้าลุงที่หาเงินซื้อกุ้งให้ร้านเลยค่ะ
อ่ะ
หมูคอย
พู้เห็นบ่
ลุงร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้อป้าลุง
น่ะเห็นบ่ เออ
อ่า
พู้
น่าจะตก
จอบแส ซี้นหมูก็เพื่อสิได้กิน เกลี้ยงตับ ไม่มีเหลือ
เฮ็ดจะได้ก็เทยมาเนี่ย
กาบมันก็บ่เหลือ นี่แหละจักหน่อย อั่น เอฟ ซี เพิ่นสิว่าเรามากินซะ กินอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้ใส่เต็มที่ดอก
กินอยู่
กินปิ้งหมูได้นะหน่อยหนึ่ง กุ้งก็บ่เบิดพอฮอด
อ้าวเป็นไง
อืม มาเบิ่งปิ้งหมูนะ
เยี่ยม ซอยร้านร้านเป็นต้น
ได้แล้ว
ร้านก็ดี
อืม มันสิได้แล้วแล้ว
โดย
สุกแล้วแหละ
โดย
เบิดแล้วนะมันน่ะ
เอาออกแล้วเอาตัวนั้นขึ้นมาใส่ใหม่
โดย
น้องแม่
ไว้ให้เด็กน้อยกินนั่นเนาะ
เบิดแล้ว
โดย
หมูเอาใส่ถ้วยไว้
จิ้มจิ้ม
เอาไปตากไว้แนน เอาหมูนี่ไปตาก
แล้ว แม่
เอาคนนี้ได้
ไปไว้
จะเอาใส่เลยเรื่องกับแม่
เอาขึ้นหลังคาไว้บ่
เออได้ได้ มันมีกระแตะนะ
แดดทั้งแดดก็แห้งเนาะ
นี่เอาตัวนี้
โอ้ยมื้อนี้มันก็แห้งแล้วนี่ทั้งลมทั้งหยังพัดอยู่ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
นะอืม
ที่
เยอะ
เลี้ยงมื้อนี้เนาะ น้องเอื้อย ขอบคุณหลายหลาย
ขอบคุณขอบคุณเด้อป้าลุงที่ฝากเงินมาเลี้ยงหลานแล้วก็
อิ่มแล้วบัดนี้
ซื้อแนวอยู่แนวกินให้หลานก็คือลุงบอยป้าลุงให้อยู่ดีมีแฮงเด้อป้าลุงให้สุขภาพเข้มแข็งเงินทองกำลังไหลเทมาหาป้าลุงหลายๆเต็มกระเป๋าสมุสุวรรณเด้อ
สาธุ สาธุ อื้อ อิหยังคือวางทับกันจั่งซั้น
วางดีๆน้องเพชร
โอ้ยใส่ครับก็จะเอาขึ้นเต่านะ
เบิ่งเบิ่ง
ปิ้งไว้โลดไว้กินมื้อแลง
โดย
หืมหมดมากัดหนูเลยเด้อบัดนี้
เด้อ
เวลามานั่งน้ำลังหมูก็มากัดหมูเนาะ
หมูได้มามื้อนั้นก็เรียบร้อยแล้ว เบิดแล้ว โอเคพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
หานั่ง ไปตรงกัน